นู่นเลยที่อู้ยผมมาชูผมมาชูโอ้ก็มันห้ามพลือตุ้มโอ้ดูแก้วปึ๊ดๆเลย โอ้โหย
ตาตาไม่เหรอ โอ้ยดับเบิล
นี่ของบินนะนี่ตัวที่สามใช่ไหม
มัน
อืมฝนก็ตกไปน้องเออหารถปลาก็กำลังได้กำลังร้อยนี่ ตอนนี้เรามากันห้าคนนะครับเรามากันตีเราไม่บอกว่าตรงนี้เราให้ผู้ชมใต้วันที่ไหนนะ <laughs> เย็บหลัดแล้ว หลัดแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมสาโรจน์วิถีใต้และก็เด็กๆกันแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็น เอฟ ซี เออก็ไม่จะจุดไม่นะครับผม
จับ
เอฟ ซี ที่ว่าเคยมากับเรา กลางโรงกลางแล้วนะนะแต่บางคนยังเป็นน้าไม้นะครับผมแต่ตามเลยที่นะครับผมว่าเคยมั่งนะครับผมคนนี้ก็เป็นน้าไม้กันนะ อ่าก็ก็เชิญได้ครับผมเชิญได้ครับ
สวัสดีครับผมเจจีวินครับ
ก็น้องจีวินนะครับ
สวัสดีครับผมเจอยิบครับ
อ่าน้องยิบนะครับ
สวัสดีครับผมเจอซีมครับ
อ่าซีมนะครับ
ผมชื่ออาริสครับ
น้องอะไรนะครับผม
ไอ
น้องอาริสนะครับอ่าตอนนี้เรามากันห้าคนนะครับเรามากันตีเราไม่บอกว่าตรงนี้เราให้ผู้ชมใต้วันที่ไหนนะอ่าแต่ตอนนี้แหละแต่ว่าอ่าเดี๋ยวเราก็ไป ตีน้องกันเลยวะนะอ่ะไปเลย
ไป
<laughs> No, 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 no.
เย็บหลัดแล้ว
<laughs>
หลัดแล้ว
เออเออเออ
หืม
โอ้ย
ไปได้ได้แล้วโอ้ยลงตึงได้เลยโอ้ยแต่ว่าระวังนิดนะ ระวังนิดแต่ระวังนิดนั่นเลยดิ
ครับ
โอ้ยนั่นเลยดิโอ้จ้าลงได้เลยเนาะ
กับก้มตรงนี้ครับ ได้ป่าไม่ต้องได้ป่า
นั่นเลย โอ้ตัวเล็กนะครับว่าเดินไปด้วยซิมนะครับโอ้ยจ้าเลยมาก็เห็นได้แต่ว่าน้ำเนาะ นี่เต่าน้ำเลยใช้มันกินกันได้ โอ้ตูม
โอ้ยบึ้ง
อะไรนะ
บึ้ง
บึ้งว่าแมงมุม โอ้เลยมาก็เห็นนะครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ลงตึงกระดากันเลยนี่โอ้ยยะ สุดยอด
โอ้โหเจ็บคอ
<laughs> ถือว่าไม่ลึกมากกว่านี้ไม่เบื่อ ทวนมาทวนรายละเอียดได้เลยไม่ต้องแคบทวนไปตามลิงก์ไปได้เลย รีดมาอยู่แก่ๆกัน
พี่มาน้อง อ๋อ ปลาเริ่มเรียกดอกตัวเลย
ปือมังยิบ ยิบเปิดปือมังกับ
มาไม่เบื่อ ขึ้นยาวเลย
<laughs> นาย อยู่แก่ๆกันนะอยู่แก่ๆนะไม่ต้องไปคนละโรงกันมาโรงเดียวกันนี่แหละ แก่ๆกันไม่ต้องเก็บ มันโจนกับเพนนะนะ นี่ โอ้มาตัวเยียดมั้ยจังว่าตัวเล็ก มาเล็กมั้ยได้อยู่อยู่เฉยๆเลยดิ อ๋อ น่าจับมาเลยที่ยุ่งกว่ามือแล้วโอเคที่ อืม อะไรจ้ะ นี่ความความจ๋าความจ๋าความจ๋ามาอาจารย์รถความความจ๋ามาปฏิกว่ามือ แม่เล่นไหมความมาความมาอ่า นี่ของบินนะนี่ตัวที่สามใช่ไหม
มัน
เอาเลยไปเอาจอกมาเออไปเอาตัวไปเอาขวดมา เอามาเก่งมาเดี๋ยวแต่รถใส่อีก อืม ใช่ไปตาใช่ไปตาว่ากลัวอยากเลี้ยงอยู่ ไหนเลยบินโจ โจโจโจมาหากรอง ไหนบิน
น้ำมันอยู่
นำก้นเดี๋ยวก่อนนำได้ได้เลยนะโอเคไป ผมบินตามตัวแล้วเนาะ ไปตามแล้ว ได้แล้ว โอ้ดูดูไปโยนอ๋อครับตามไปเลยที่ของยิบนะครับผม นายยิบ ใช่หรือไม่
มาสิมาสิ
เอามา ดูเลยที่โอ้ยโอ้มาชูโอ้มาชูโอ้ก็มันห้ามปลื้อตุ้มโอ้ดูเกี้ยวปึ๊ดๆเลย โอ้โห เอามาแก่ๆที่กัน ยิบอ่ามน้อยเนาะเนี่ยของเขา อืมไม่เอาไม่เอาวะ นอนจุด จุดจุดจุดโอ้มาเลยที่ ความนัดของยิบตัวนี้ ร่อยเบอร์เออเนี่ยอ่ะปันนี่เนี่ยเลย ปอปอมาเดี๋ยวดูอ่ะปันปื้อ
มามามาเมนดิ
จนมัวมัวไปนี่
มันเตรียมบล็อกเลย
อืม ไหนบิน นัดเดี๋ยวบอกว่าบื้อใหญ่จมนี่ <laughs> ไอ้ยะตัวนี้ก็มันร่อยบื้อไอ้ยะ โอ้นี่ตาเกลืองขึ้นนะยิบนะ
อืมอันเราจะของขึ้น
อืม
ของเต้
อามเล่ อืมไกวนู้นก็ได้กินสิ่งเดียวนะอาทิตย์ <laughs> ร่อยแล้ว เอาแต่ป้าไป ป้าไปคั่วเป็ดเลย ได้แล้วแล้ว
มัน
ผมได้ได้โจรเนาะผมไม่ได้ไม่ได้นะ โอ้ยยิงยิบก็ ได้เลย
อ้าวเมีย
นี่เลยดิ ดำร้อยตัวนะเมียนะเดี๋ยวนะ
มัน
แต่ว่าตัวอยู่แต่ว่าเออปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนตำปันตำปัน
มันมาวะ วะ
เมียแหละตัวเกี่ยวร้อยตรงนี้ มาจับตัวนี้เลยตา
ก่อยๆโป้เลยอ่ะ
อืมเอามาแต่รู้เลย เมียนั่นแหละ ตัวเมียแต่ว่าเค็มร้อยนะช่วยนะเอามาเลย
อืมด้วยด้วย
ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว นี่ครับตัวเมียก็จริงแต่ว่าโอ้โห
ตรงเอ้ยตรงเลย
ตัวเมียก็ช่วยนี่มาเลยทิม
กูโป้ไหม
ตัวเมีย
โอ้
ช่วยเนาะ
ครับ
ไม่ปั่นป้านเลย อืม
โอ้ได้ตะกี้ต้นหมาใช่ไหมอันนั้น
ตะกี้ต้นอยากไรอ่ะ ต้นกี่ไม่ต้นไหนอันนี้ต้นไหนนะทิมนะ
ตาตาไม่เหรอ โอ้ยดับเปิด
อืมนี่ตรงนี้นี่โอ้โหอะไรตรงนั้นเลยเดียว แต่เดี๋ยวยิบมันโยนี่ตรงนั้น ดูดูดิตัวตอนนี้
ว้าว
โอ้ยตัวนัดตัวนี้โอ้ย
หม่ำกัดกับหม่ำกัด
อืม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 เอาไปเอามา
เห็นในกวดปุ่มละ
ไม่รู้
เดี๋ยวดิ
เอา
งูหลับไปเลย
อืม หามเร่ง
หม่ำนักกับ
นั่นแหละริดอ่ะริดเลยมั้ง ริดได้กี่ตัวเลยอ่ะ
อู้ ได้ตัวนึง
ได้ตัวนึงเออก็ได้
ผมจำแล้ว
ห้าก็ท่าได้แน่นอน
มาเลย
บินได้ท่ามแล้ว
ผมเหมือนจำกัน
อืมมาจมจมมาจม
วันเทียบมัน
ต้องจมเลย หวานเจี๊ยบเลยนะ
มันจะนำบอดีนี่
อืม
ตั้งไว้ตอนของเรา
หายเร็วเลย
อืม ดูครับพี่น้องครับนี่กลางไรพ้นเลยพ้นไม่มากแต่ว่านัวเลยนะ กลางกลางหมดของตกจังนะ แต่ตรงนี้พ้นไม่ไม่ต่อดอยนะ ตกไม่มากนะเด็กๆนะอืมอันนี้ระวังฮิตอย่าโดดประนันเลย
โอ้ย
เชี่ยวเพื่อไม้เพื่อเลย
แต่งกุ้ง
อีติมมันไม้แต่งปุ้งง อย่างโยนละวันเลยอันนี้เด้อ นำมายิบนะ
เออไม่เรา
เมียไม่เอาเลย ทนไปกลางๆเลยรถไปนั่นนี่รกจังเตี้ยต่อดู
จะลงหน้าเดี๋ยว
ติดทนเป็นหมา ต้นไม่ใช่อยากได้นิดนะอืมน้ำ
จนจุดง่ายสบายสบาย
งั้นอืมแกจุ่มคอยอ่ะ <laughs>
เนี่ยได้ไหม
ไปดูนี่ถ้ามีปลิงเรียบร้อย
มัน
ปลิงกบคอเดี๋ยวในน้ำลึกก็ ใช่ไหม อันนี้อันนี้บังก็ร้อนเลยรู้ไปร้อนดูนู่น ร้อนดีคนอื่นไม่ร้อนที่นู่น มาไม่ต้องขึ้นมาก็ได้นะไปกันนั่นเบิดตรงนี้ไม่ใกล้ร้อนที่อ่ะ นี่นิดนี่ นี่ตรงนี้ นั่นเลยตรงนั้นไปตา คนเดียว ไม่ปื้อตีแบบนี้เออ มาไล่คนมาเจ้าเจ้าไม่ปื้อได้บายบาย
เออปวดน้ำต้นก่อน
เอ็นวอด ต้องใจเย็นๆหลายเอ็นวอด
ถ้าเราไม่ร้อนนะแต่เราไม่ร้อนนะ
แต่รถใต้รูปอย่างเดียวพอ ไอเด็กๆร้อนอะไรมา <laughs> หนู หนูยิบไปเอาตรงดูแล้วดู ยิบไปต้องเก็บแรงยิบเออ ดูนำหน้าไปทิปโลแล้วดู
อันนี้มันใจร้อนนะ
ยิบอย่าใจร้อนเลย
มา หมายต้นเป็น
ไม่มากใช่ไหมอันนี้ระวังอิดระวังอิดเด็กๆระวังอิด
ไอ้รุ่นก่อนรุ่น มามันที่ตายแล้วมาจนถึงเลย
ต้องระวังนะอย่าอย่ากลับไปแบบเจ็บตัวนะไม่เอานะ โซนไม่เป็นกระหมัดโซนนะครับผมโซนไม่อยากนี่ เอาจ้าเอาจะพุ่งกี้ฮะ เกี่ยวนัดลาวนู่นจังหวะนู่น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  ยิบว่าเกี่ยวนัดไอ้ได้เกี่ยวนัดใบไม้เออ ออกปลานะ <laughs> อยู่ตรงไหน เอาไปไปไปเลยที่ดูดูริดเล่นเรียดู ไอ้ที่ตักตัวตี้เอาไปเลยเราไปเลยเก๋ๆเอาไหน อืมอืมโอ้โหตา ติดกดเลย จัดการโอ้ยอย่าจับมันจะป่าโจร จะปากัด อืมโจ โจที่ ฝนตกแล้วพี่น้องเออ กลัวไหมครับเด็กๆฝนตก กลัวไหมครับ ไม่กลัวนะ ยิบได้กี่ตัวแล้วนี่นะแต่รุดเล่มจีนตรงนี่เลยนี่เบอร์ ฮะ
ได้แล้ว
ว้าได้แล้วนี่ได้แล้วครับผมลูกปีเราได้แล้วครับ อาดิษนั่นแหละที่ดิษไปเอาไปเอาไปเอากวดมาโอ้ตัวนู้นก็มัน นั่นเด้อโอ้มามาโผล่มาเลยเอาดิษไปเอาไปเอากวดมา กวดมา อ๋อนี่กวดอยู่ดิ ซีไปก่อนแก้มือ ซีไปก่อนแก้มือก่อนเลยเอาเลยกล้องกล้องอาทิตย์ก่อนไม่ต้องเย้าอาทิตย์ไม่ต้องเย้าลงไปแล้ว ลงไปแล้วลงไปแล้ว ตู้มน้ำก้นแม่เจ้าพระคุณเอ้ย มาใต้หน้ามันแล้วไม่ใช่ใต้ปลาเอาหน่อยหน่อยหน่อย โรยนุกของเขา ป้าเลย เอาละครับตอนนี้ฝนก็ ตกมาเต็มตีแล้วนะครับผม โอ้แต่ว่าเด็กๆก็ตอนนี้กำลังได้ปลาพอดีเนาะ อืมฝนแล้ว อืมฝนก็ตกไปน้องเออหารถปลาก็กำลังได้กำลังโรยนี่ ไอ้ยา อืมอืม โอ้ ฝนก็ตกแต่ว่าเนี่ย เนี่ยกับอุปสรรคของ โกนาประกัดนะ ต่างแดดต่างลมต่างฝนโอ้สารพัดสารเพ ต้นมงต้นไม้นะครับ ใบหญ้า เศษไม้เศษไรนะครับตรวจเบืองตรวจเบืองเลยนะดูจะหมดนะแต่ว่าไม่กลัวใช่ไหม <laughs> นี่จีบินนะครับผม เอฟ ซี เราได้บอกเป็นครั้งแรกนะครับกับน้องอาริสนะครับ แล้วก็อาร์ทีมนะครับ สำหรับยิปนี้ บอกกันต้องรำคลิปแล้วนะครับ กลับบ้านอยู่ไม่ไกลกันนะครับผมอยู่อำเภอเดียวกันแหละ แต่คนละตำบลกัน นี่ก็อยู่ตำบลของจะเริ่มนะผมอยู่ตำบลของรา แต่อยู่ไม่ไกลกันประมาณสักยี่สิบโลได้แล้วจากบ้านผม นี่ก็เป็น เอฟ ซี ตัวน้อยนะครับผม แนวแน่นมาตั้งเล็กเอ่อจองแต่รถยัง
ว้าว
คนติดตามเล็กๆนะโอ้ประเดเลยนั่น ยายโอ้ยยา
โอ้ยยะ
ป่าไปเลี้ยงตัวแต่รถเลี้ยงอยู่แล้วหลายตัวนู้น อยู่ในตู้
สบายเฮล
ไม่ใช่
โอ้ยยิงไงด้วยเนาะ
ลอยเลยในกิมมือ ในกิมมือ
เล็กก่อน
แต่รถไม่ได้ปากขวดมาดิ เออไม่ปลื้อแต่อีกกิมไม่เอาเอาปากกัดก่อน
แต่ถึงนี้
ยิบบอกเลยครับ ยิบของเขาได้ตัวเต่าๆดูของเขา ของเขาเล็กๆไม่เอาครับเอาแต่ตัวใหญ่ๆตัวเล็กเหรอ
ปอบเรียกเลยตัวเล็ก อืม
ตัวเล็กปอบลุยเล็กกว่าเรือก็ปอบลุย
ตัวเรา
ตัวเล็ก
เราบ่อยแล้วนี่
บอกให้เลยตัวเล็ก แต่ถ้าตัวเล็กแบบ ตัวนั้นนัดก็ไม่ได้ตำปลือนะเราไปโฟมได้แล้ว แต่ว่ามันจัดเจียนไปจ้ะ แต่ตรงนี้เป็นไม้ลับนะแสดงว่า ยังไม่มีใครมาที่นี้แต่รถก็เพิ่งมาครั้งแรกยิ้มก็มาครั้งแรกใช่ไหม
มัน
ตรงนี้ ที่มาครั้งแรกมาตรงนี้
กับผม
คนนู้นไม่ต้องเร่งครับ ชีบินครับอาทิตย์นี้เพิ่งมาครั้งแรกกูเลย ตรงนู้นไปปลอมๆมันไป อยู่เก๋ๆไปอยู่เก๋ๆกันป่ากวดไปเลย นี่นี่กวดอยู่กับตารถนะกล้องชีวินอยู่ไหนครับ
ตั้ง
กล้องชีวินดูดเรือจะเป็นกวดไอ้นั่นสปอนเซอร์อะไร
ปวดเดา เตือนตีดาว
ได้ได้ได้ตารถเตื้อให้ครับ ไหนอยู่เก๋ๆกันมา ดูมั้งครับ ทูมาเลยอ่ะ ตื้อมา ตื้อมาตั้งอยู่เก๋ๆมา อยู่กับตาดูก็ได้มาตาดูตื้อให้ตาดูนี่ ที่มือ
อ๋อ
เล่คนอื่นจับอย่างเดียว ตัวเองไม่จับเลยเดี๋ยว ตัวเดียวนี่เด็กๆต้องมีน้ำใจให้แต่รถคนละสิบตัว <laughs> ยอกยอก
เราต้องมาแต่เราต้องไปลงมาที่
อ่ะ ไม่รู้แล้วอ่ากันนุกๆกันนุกๆนะครับ อ่าแค่ปนหน้ารักตัวกันจังหวะนะ นาย เนี่ยหลาตุ้ม
โอ้ เนี่ย
<laughs> ไปโจนตีไม่เคยโจนตั้งทีหลาต่อไปได้แล้วเลยนะ ไปพ้นตกไปไปที่ไปได้แล้ว นะครับพ้นตกเสร็จแล้วนะครับผมทำให้ปลืออุปสรรคนะเอามาโชว์นะกิติ โชว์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 เอามาทุกคน มาร่วมเล่ในกล้องอาซิมนะครับผม อ่าอันนั้นเขาอันนั้นเขา เอาไว้ช่วยเอาไว้ช่วยเอาต่างติดช่วยอันนี้ช่วยเลยช่วยเลยเอามาโชว์ก่อน เดี๋ยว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  นั่น กล้องอาซิมนะครับ นี่กล้องยิบกล้องใครโอ้กล้องฟาริดนะครับอยู่เก๋ๆอาริสไม่อยากฟาริดเรียกพิษลาว นี่เดี๋ยวที่อ๋อ อ๋อตัวนี้เด็ดว่าเพื่อน เอามาเลยครับกล้องกีบินนะครับ
งานแบบ
กล้องกีบินครับน้ำแรงน้ำครับผม <laughs> นั่นแหละที่อ๋อนั่นตัวอันอันอันกลางที่ตัวช่วยมาเลย
มีกันครับ
อันอันมาอันมา
มีกันครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
อันนี้
ทำไมต้องปาไปคนนี้ตัวช่วย ย่อเกี้ยวดำพุดเลยเออเลยตีตีนี่ยนจมเลยตี นอนเลยตัวนั้นโอ้ความนัดของชีวิตโอ้
เรียกอะไร
เชื่อเต็มเลยอยู่มาประเด็นผมว่านะตัวนี้เนาะ อย่าแต่รถนี่ได้นะ <laughs> ยกยกยกเอามาต้องยิบมา ยิบได้มาว่าเผื่อมันได้นี่ โอ้โห แหลมพอเห็นแต่ได้นะครับผมน้ำมันก้นนะแต่ให้พอเห็นตัวแล้วแล้วว่านะ อ๋อก็หน้าป่าไม่พบกันไม่หลานะครับผม ไม่รู้ว่าจิ้วไหนครับผม เอฟ ซี บอกมาได้เลยนะครับถ้าอยากให้แต่รถไป พาไปต้นปลากัดนะครับเพื่อจะพาแต่รถไปต้นปลากัดนะเอาคลิปนี้เราอาคนลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไปโทษทีไม่ใช่โทษนี่หลาต้องไปได้แล้วเลยนะ ไปปกตกไป <laughs> เย็บหลัดแล้ว <laughs> หลัดแล้ว